สองลำนี้ กลับจากหาปลาทะเลอ่าวไทยครับกำลังถูกลากเข้า แม่น้ำปัตตานีเพื่อเอาปลาไปขายที่ สะพานปลาต่อไปครับ ขออนุญาตแซงครับเรือเราน้ำหนักเบากว่าครับ เป็นเรือโยงเปล่าครับไม่ได้โยงเรืออะไรเลยครับ ทักทายครับผม เราแซง เรากำลังเข้าสู่แม่น้ำปัตตานีครับ ดูนะครับว่าเราจะแซงลำไหนบ้างครับ ครับ เรากลับจาก โยงเรือประมงไปทะเลอ่าวไทยนะครับ ขากลับเราก็ ถ่ายบรรยากาศ ทะเลอ่าวไทยปากอ่าวปัตตานี และ แม่น้ำปัตตานีนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับ นี่ครับ กำลังจะสิ้นสุดทะเลอ่าวไทยนะครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้เรียกว่าท่าเรือ ประมงอบจ.ปัตตานีครับ ตอนนี้เราก็เข้าสู่ แม่น้ำปัตตานี โดยสมบูรณ์แล้วนะครับ กำลังจะมุ่งหน้าเข้าไป แม่น้ำปัตตานีครับ แจ้งให้ผู้ชมทราบว่าเรามากับเรือโยงนะครับ ตอนนี้ เราไม่ได้โยงเรือลำไหน ก็เลยใช้ความเร็วได้ดีครับ ครับ ที่ท่าเรือตรงนี้ก็จะมีเรือสินค้า เรือขุดลอกทะเล ขุดลอกปากอ่าวนะครับ นี่ครับ ด้านหน้าก็เรือประมงกำลัง ลาก อย่างทุลักทุเลครับเนื่องจากว่าน้ำตื้นมาก ลากไม่ค่อยไปนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เห็นใจครับผม ลากกันไปลากกันมาตุปตุเป๋อยู่นะครับตอนนี้ครับ ครับ ลากเข่าก็ติดลากออกก็เกือบติดครับผม น้ำตื้นครับ ลำนี้ก็ เนี่ยติดแล้วครับนี่ท่านผู้ชมครับ ลากลำบากมากครับ ติด นิ่งเลยนะครับท่านผู้ชมครับไม่ขยับเลยครับ นี่แหละครับปัญหาของปากอ่าว ปากน้ำปัตตานี น้ำตื้นเรือประมงเข้าออกลำบากมากครับ ทางการต้องช่วยเหลือครับผม บรรยากาศแม่น้ำปัตตานี ก็มีเรือประมงอยู่ ตามฝั่งครับผม ตามท่าเรือครับ ตอนนี้เราเข้ามาในแม่น้ำปัตตานีก็ประมาณครึ่งกิโลแล้วครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็ส่วนมากจะเป็นเรือประมงที่รอซ่อมนะครับ บางลำก็ซ่อมไม่ไหวรอรื้อจำหน่ายนะครับ ที่เห็นอยู่นั่นก็คืออู่ซ่อมเรือหรือเรียกทั่วไปว่าคานเรือครับ นี่ครับ ส่วนมากก็จะเป็นเรือที่สภาพชำรุดรอจำหน่ายหรือทิ้งนะครับ หรือเอาไม้ไปทำประโยชน์ครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็เรือผิดกฎหมายครับ ถูกจับกุมยึดเป็นของกลาง จนพังเสียหายครับ อยู่ระหว่างรอการโยกไปที่อื่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสจ.นฤมลโคตรสาขาด้วยครับ สวัสดีครับ